ครับเป็นใบเลื่อยสิบนิ้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังมอเตอร์เปล่าบวกใบเลื่อยก่อนนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองตัดตรงอีกสักอันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตัดตรงกันครับ นี่ครับ ใบเลื่อยเป็นงานละเอียดเลยนะครับ เนียนละเอียดเลยนะครับจะมาตัดสี่สิบห้าองศานะครับ นี่ครับ โอ้ งานเนียนละเอียดเรียบเลยครับผม นี่ครับ ดีทั้งเลื่อยทั้งใบมีดเลยครับผม โอ้งานเนียนละเอียดมากครับ โอ้เข้ามุมเป๊ะมากครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ดีจริงครับ